ที่วัดในสมุทรปราการสาวสติไม่ดีจุดไฟเผาศาลเจ้าแม่ตะเคียน ซึ่งชาวบ้านมาขอโชคลาภจนได้รับความเสียหายเจ้าอาวาสเชื่อไม่ใช่อาเพศแต่เป็นอุบัติเหตุ เมื่อเวลา 15 นาฬิกาวันที่ 7 กรกฎาคม 68 ด้านศูนย์ป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมือง ปู่เจ้าสมิงพราย ได้รับแจ้งจากสายด่วนว่ามีเหตุเพลิงไหม้ภายในวัดบางฝ้ายหมู่ 11 ตำบลบางเสือ อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ จึงนำกำลังพร้อมด้วยรถดับเพลิงเข้าตรวจสอบ ที่เกิดเหตุเป็นศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองโครงสร้างเหล็กหลังคากระเบื้องกว้างประมาณ3 คูณ 3 เมตรสูง 4 เมตร ภายในศาลมีแท่นกราบไหว้สักการบูชาหุ่นผู้หญิงใส่ชุดไทย 4 ชุด และด้านหน้าศาลมีเรือไม้ตะเคียนทองยาว 3 เมตรกว้าง 1 เมตร ตั้งอยู่ โดยไฟได้ลุกไหม้หุ่น และชุดไทยที่แขวนไว้ภายในศาลได้รับความเสียหายโชคดีที่ชาวบ้านเห็นก่อนเลยเข้าไปช่วยดับได้ทันโดยชาวบ้านได้ช่วยกันจับนางสาวบี นามสมมติ อายุ 34 ปีผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้ และแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ สอบถามเบื้องต้นนางสาวบีบอกว่าอาศัยอยู่ในซอยใกล้กับวัดก่อนที่จะมีนายสำริดสงวนนามสกุล อายุ 60 ปีพ่อของนางสาวบีเดินทางมาที่เกิดเหตุ และแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าลูกสาวป่วยจิตเวชสติไม่สมประกอบรักษาตัวอยู่ และคงไม่ได้กินยาก่อนจะแอบหนีออกมาจากบ้านพักจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงให้พ่อนำตัวส่งโรงพยาบาลสมุทรปราการ โดยรถกู้ชีพเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายเพื่อรักษาตัวต่อไป สอบถามนายวิชัยนิ่มมาอายุ 63 ปีไวยาวัจกรวัดบางฝ้ายเล่าว่าศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองมีคนมาขอหวย และถูกรางวัลเยอะมากตนเองได้ยินผู้ก่อเหตุพูดว่าจะเผาเพื่อบูรณะใหม่ ซึ่งก็ตกใจมากกับคำพูดฟังแล้วรู้สึกขนลุกหลังจากนี้ จะได้ปรึกษากับกรรมการในวัดว่าจะบูรณะซ่อมแซมอย่างไร พระปัญญาถนอมพงษ์นาวินอายุ 54 ปีเล่าว่าศาลแม่ตะเคียนแห่งนี้ เจ้าอาวาสรูปก่อนสร้างมา 10 ปี เพื่อให้ชาวบ้านได้เข้ามาบูชากราบไหว้ ซึ่งบางคนก็มาขอโชคลาภถูกหวยก็มี และซื้อชุดไทยมาไว้ที่ศาล ซึ่งเหตุที่เกิดขึ้นอาตมามองว่าเป็นอุบัติเหตุ และเกิดจากการกระทำของบุคคลไม่ใช่อาเพศหลังจากนี้ คงต้องบูรณะขึ้นมาใหม่ส่วนคนก่อเหตุก็อยากให้ผู้ปกครองพาไปรักษาอย่าปล่อยแบบนี้ เพราะจะทำให้เกิดความเดือดร้อน